ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งคราวนี้นะผมที่ผมพารับกันนั่นคือ BenGoldsmith กีตาร์นั่นเองนะผมหรือว่ากระเป๋าที่มีน้องหมาโผล่ออกมาอย่างนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมด 7,500 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกแล้วผมประมาณ 200 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นวันนี้นั่นก็คือ map Where Music Meet นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนวันนี้นะผมที่ผมพาเพื่อนมาทำนะผมมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแค่2อย่างเท่านั้นเองนะเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการเต้นนะผมซึ่งเต้นอันนี้นะผมอันนี้ให้เพื่อนเข้าไปเต้นเพลงที่เขาบอกได้เลยนะผม Love Again นะผมใน Clubhouse นั่นเองนะผมอ่ะวิธีการไปก็ตรงนี้นั้นเพื่อนนี่เลยครับผมวิ่งเข้ามาตรงนี้นั้นเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเข้าตรงนี้ได้เลยครับผม แล้วพอถึงตรงนี้นั้นเพื่อนให้เพื่อนทำการไปเต้นตรงนี้ได้เลยนั้นเพื่อน พอขึ้นมานะเห็นไหม Love Again เพื่อนๆก็กดจิ้มจิ้มเต้นเต้นไปได้เลยครับผมก็เต้นอย่างนี้ไปเรื่อยจนเพลงเขาจบนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนะผมตอนที่ผมเหลืออีกหนึ่งภารกิจแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปทำนะผมว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมหลังจากที่ผมเต้นเสร็จนั้นเพื่อนอันนี้นะผมของเพื่อนๆนะผมคนไหนที่ขึ้นเป็น1/1แบบผมแล้ว quest ของเพื่อนนะผม Discord ของเพื่อนเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าของเพื่อนเนี่ยขึ้นหรือเปล่านะผมเพราะตอนที่ผมเข้ามาเนี่ย Discord ของผมนะผมมันก็ขึ้น1/1เหมือนกันนั่นเองนะผมอ่ะเสร็จแล้วนะผมให้เพื่อนๆทำการกดเคลมตรงนี้ไปก่อนนั้นเพื่อนอ่ะเขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะผม sorry make sure go to finish นะผมซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้า Discord เขานะผมอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเข้าก็ได้หรือว่าเพื่อนๆคนไหนสะดวกเข้าก็เข้าไปก็ได้นะผมโดยลิงก์ Discord เขานะผมพอคนไหนที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราทำการกรอกแบบฟอร์มที่ลิงก์นะผมนี่เลย link to learn more นะผมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ description เหมือนกันนั้นเพื่อนอ่ะหลังจากที่เพื่อนได้ลิงก์มาแล้วผมลิงก์ใครที่ยังไม่กดเข้าอย่าลืมไปกดเข้ากันนะผมพอถึงหน้านี้ปุ๊บนะผม quest ของเรานั้นเพื่อนเขาให้เราทำนะผมก็คือการล็อกอิน Spotify นั่นเองนั้นเพื่อนใครที่ยังไม่มี Spotify เนี่ยเพื่อนสามารถสมัครได้เลยผมส่วนใครที่สมัครแล้วนะผมให้เพื่อนทำการกด connect ตรงนี้ได้เลยนั้นเพื่อน อ่ะก็ล็อกอินตามนี้ได้เลยนะเพื่อนใครมีอะไรก็สมัครไปตามนี้ได้เลยนะครับอ่ะหลังจากที่คนไหนนะผมเสร็จแล้วนั้นเพื่อนก็จะขึ้น connect นี้นะผมใครที่ยังไม่มีสมัครเนี่ยก็ยังไงก็สมัครเชื่อมไปได้เลยนั้นเพื่อนแล้วก็อย่างที่2นะผมเขาให้เราทำการ follow BenGoldsmith อันนี้นะผมเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถก๊อปตรงนี้ไปได้เลยหรือว่าคนไหนที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อนี้ไปได้เลยครับผม BenGoldsmith นั้นเพื่อนอ่ะเนี่ยผมช่องค้นหานั้นเพื่อนก็กดตรงนี้ไปปั๊บแล้วกดช่องค้นหาอย่างนี้นะผม BenGoldsmith ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะผมอันนี้ให้เพื่อนกดเข้าตรงนี้เขาเลยก็ได้นั้นเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดติดตามตรงนี้นั่นเองนะผมอ่ะติดตามไปปุ๊บ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนให้เพื่อนลงมานะผมในหัวข้อที่3นะผมหัวข้อที่3เนี่ยเขาให้เราทำการกดไลค์ BenGoldsmith นะผมเพลง Love Again นั้นเพื่อนอ่ะเพื่อนๆก็ไปดูเพลง Love Again ของเขานะผมนี่เลยเห็นไหม Love Again นะผม BenGoldsmith ก็กดไปนะผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการกดอันนี้หรือเปล่าขออนุญาตดูซิ เพิ่มน่าจะตรงนี้นั้นเพื่อนเพิ่มลง playlist อ่ะน่าจะเป็นอันนี้อะไรเพื่อนอ่ะก็กดแค่นี้ผมเสร็จแล้วเนี่ยลองไปรีก่อนหนึ่งรอบนั้นเพื่อน เพราะผมจำไม่ได้เหมือนกันวันนี้แค่กดไลค์เฉยๆหรือเปล่านะแล้วหลังจากนั้นนั้นเพื่อนคนไหนที่กดไลค์เพลงเขาแล้วแล้วก็คนไหนที่ follow แล้วนี้นะผมให้เพื่อนทำการมา connect รหัส Roblox ของเพื่อนได้เลยผมตรงนี้นะก็เชื่อมบัญชีไปได้เลยนะเพื่อนใครที่มีบัญชีที่ล็อกอินไว้อยู่แล้วนะเพื่อนก็สามารถกด continue ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเลื่อนลงมาผม รอ3วิแล้วกด confirm ได้เลย โอเคแค่นี้ผมก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างอีกสักนิดนึงอ่ะเรียบร้อยครับผมพอขึ้นเสร็จแล้วนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยอุ๊ยขออนุญาตนี่ครับผมมันจะขึ้นปุ่มนี้เลยแล้วกันนะผม claim UGC อันนี้เพื่อนสามารถกดเคลมได้เลยนะผมเคลม เรียบร้อยครับผมคนไหนที่ผ่านนั้นเพื่อนเขาจะขึ้นรูปนี้นะผมรูปสีเขียวๆเนี้ย congratulation แค่นี้นั้นเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้นะผมให้เพื่อนๆทำการกดเข้าเกมต่อได้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมอยู่ในเกมเลยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมพอเสร็จตรงนั้นแล้วเนี่ยอ่ะมาดูเพื่อนของเรานะผมอ่ะเมื่อกี้ผมรีเกมแน่เลยอ่ะผมน่าจะต้องไปเต้นใหม่นั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมไปลองเต้นดูว่าได้หรือเปล่านะผมขออนุญาตวิ่งไปเต้นก่อนเลยแล้วกันนะผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ เรียบร้อยครับผม Love Again นั้นเพื่อนดูชื่อเพลงดีๆนะผมเมื่อกี้ผมเข้ามาเต้นเนี่ยนึกว่าคนละเพลงนะผมทำละ quest ไม่ขึ้นนั้นเพื่อนแล้วก็ใครที่ไม่ชัวร์นั้นเพื่อนเมื่อกี้นะผมใครที่เข้ามาเนี่ยกลัวไม่ชัวร์เนี่ยเพื่อนๆไปทำลิงก์ก่อนนั่นเองนะผมอ่ะเสร็จแล้วนะผมพอขึ้น1/1นี้ผมจะลองกดเคลมดูแล้วกันว่าได้หรือเปล่านะครับผมปั๊บ โอเคนี่เลยครับผมก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนั้นเพื่อนก็กดรับกันไปได้เลยครับผม0 บาทนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนด้านหลังนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะด้านหลังอันนี้เลยอ่ะกีตาร์น้องหมานะผมน่ารักอยู่นะอ่ะขออนุญาตดูเลขครับผมเลขที่ออกคือ ปั๊บ โอเคครับผม4อุ้ยเลขสวยอยู่450นะผมก็เท่ากับว่าของยังเหลืออีก 7,050 ชิ้นเลยนั้นเพื่อนใครที่เห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมไปเช็คของก่อนทำกันด้วยนะครับผมเอาละผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับไล่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ